สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อนะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สู้ไม่ไหว ยอมแพ้ ลูกก็คือลูก ทำเต็มที่แล้ว เกิดอีหยังขึ้นเนาะบัดทีนี้พี่น้อง เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับ กะคือว่าแบบนี้เนาะครับพี่น้อง เมื่อวานนะครับ ที่ทางคุณแพรวพราวนะครับ ลาวได้แถลงข่าวนะครับ เกี่ยวกับการฟ้องของเพิ่นเนี่ยแหละครับ ก็มีบางช่วงบางตอนนะครับ ทางนักข่าวเพิ่นก็ได้สอบถามเกี่ยวกับทางลูกจังซี้ครับผม ซึ่งทางคุณแพรวพราวนะครับ ลาวก็ได้บอกว่าลาวนะครับสิเอาลูกนะครับ มาเรียนอยู่กรุงเทพฯเนาะครับ เพราะว่าเพิ่นก็มีบ้านอยู่ทางปทุมอยู่กรุงเทพฯอยู่แล้วประมาณนี้เนาะครับพี่น้อง นั่นก็แสดงว่าความฝันของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ที่เพิ่นวาดฝันไว้ว่าอยากเอาลูกไปเรียนอยู่ขอนแก่น ก็เป็นการดับฝันไป เพราะว่าทางคุณแพรวพราวได้บอกแล้วว่าจะเอาลูกมาเรียนที่กรุงเทพฯเนาะครับพี่น้อง บัดทีนี้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวก็น่าสิฮู้นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็เลยออกมาโพสต์แบบนี้เนาะครับ เบิ่งแล้วก็ตาเหลือโตนเหลือโตนพี่น้อง เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังเด้อครับนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวโพสต์ว่านะครับ พอแล้ว ตามบุญวาสนา ตามชะตากรรม ว่าซั่นพี่น้อง ตอนนี้ขอทำงานตั้งตัว ก่อร่างสร้างฐานใหม่ก่อน ไม่ขอบืนนะครับ ไม่ขอบืนนะพี่น้อง ไม่ขอบืนสู้ในสิ่งที่มันหนักนะครับ เพราะมันเหนื่อยจิตใจ กลัวเป็นโรคสมองเสื่อมก่อน ว่าซั่นนะครับพี่น้อง แล้วก็ว่า ปลงนานาจิตตัง ลุยงานเพื่ออนาคตครับ ถึงเวลามัน ขอโทษครับ ถึงเวลามันก็จะใช่และลงตัวเอง BNT นะครับ BNT ก็หมายถึง บิ๊ก นาริตะ โตเกียวนั่นแหละครับพี่น้อง ลาวก็หมายถึงลูกลาวนั่นแหละครับ ความหมายลาวก็คือ ภาษาบ้านเฮาเนาะพี่น้องนะครับ ก็คือสิเมื่อยลอยนะครับ เบิดเหี่ยเบิดแฮงแหละ พอรู้ว่าสิเอาลูกไปเรียนกรุงเทพฯนะครับ จากที่ฝันไว้ว่าสิเอาลูกมาเรียนอยู่ขอนแก่นนำ ก็ถือว่าความฝันนะครับ เบิดไป ลาวก็เลยเมื่อยก็เลยท้อ ก็คงต้องปล่อยไปตามความ ตามเวรตามกรรมนั่นแหละพี่น้อง ความหมายลาวนะครับพี่น้องเนาะครับ ก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเนาะครับพี่น้อง หลังจากนั้นทาง FC ก็เข้าไปให้กำลังใจนะครับ อย่างล้นหลามเลยครับผมนะครับ ผมกับอีกคนนึงนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อครับผมนะครับ ขอให้สู้ๆนะครับ ก็เหมือนที่ลาวบอกนั่นแหละครับ ถึงเวลานะครับ ลูกก็คือลูกครับ เดี๋ยวใหญ่มาเพิ่นก็มาหาเฮาคือเก่านะครับ หรือว่าระหว่างนี้ก็ไปหากันได้นะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ